ดูในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติกันบ้างนะครับ
ประชาชนรัก
ทางด้านของคุณอัชกาศรีบุญเรืองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการ บี โอ ไอ ครั้งล่าสุดนั้นได้รับทราบสถานการณ์หลังเกิดเหตุภัยพิบัติที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้มีกลุ่มผู้ผลิตบางรายเข้ามาติดต่อลงทุนในไทยบ้างแล้วแต่ยังไม่มากนัก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กลุ่มอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นนั้นเร่งฟื้นตัวและหาสินค้าเพื่อจัดส่งให้ได้อย่างปกติก่อน ขณะเดียวกัน บี โอ ไอ ได้ศึกษาข้อมูลเชิงลึกในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อเตรียมเดินทางไปเจรจากับกลุ่มทุนในญี่ปุ่นเพื่อรองรับการขยายฐานการผลิตของอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นในอนาคตด้วยที่ประชุมยังได้รับทราบผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทำให้การลงทุนนั้นลดลงโดยเฉพาะนักลงทุนรายใหม่แต่รายเก่ายังคงมีการลงทุนต่อเนื่องนะครับซึ่งภาพรวมการลงทุนของกัมพูชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีนักลงทุนไทยไปลงทุนที่กัมพูชา เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนใหญ่นั้นเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากเช่นเครื่องนุ่งห่มโรงสีข้าวและอาหารนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้อนุมัติส่งเสริมการลงทุน เก้า โครงการวงเงินรวมนั้น สองจุดศูนย์เก้า หมื่นล้านบาทนะครับและจะรับทราบภาวะการลงทุนช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ก็พบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งจำนวนโครงการและมูลค่าเงินลงทุนโดยมีคำขอรับการส่งเสริมการลงทุน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า โครงการเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มี สี่ร้อยแปดสิบ โครงการ ส่วนมูลค่าเงินลงทุนรวมนั้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด แสนล้านบาท สูงกว่าปีที่แล้วซึ่งมีมูลค่าลงทุนรวม หนึ่งจุดหกหก แสนล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงมั่นใจว่าคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนปีนี้ทั้งปีนั้นจะไม่ต่ำกว่า สี่แสนล้านบาทโดยกิจการที่รับความสนใจมากที่สุดก็คือกิจการผลิตภัณฑ์โลหะ เครื่องจักรและอุปกรณ์ขนส่ง รองลงมาเป็นกิจการบริการและสาธารณูปโภคนะครับ เคมีภัณฑ์ กระดาษและพลาสติก โดยนักลงทุนญี่ปุ่นเป็นกลุ่มที่ขอรับการส่งเสริมการลงทุนมากที่สุด ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ รองลงมาคือจีนที่ลงทุนในโครงการผลิตยางรถยนต์เลขาธิการ บี โอ ไอ นั้นย้ำด้วยว่าแม้ไทยจะอยู่ในช่วงของการเลือกตั้ง แต่มูลค่าการขอรับการส่งเสริมการลงทุนยังขยายตัวต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่านักลงทุนไม่เป็นห่วงสถานการณ์ทางการเมืองมากนัก และเห็นว่าการลงทุนในไทยยังน่าสนใจ เพราะพื้นฐานเศรษฐกิจประเทศไทยนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ